เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel TNT Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิว Add-on นะครับผมนะเป็น อะไรวะ Ender Creeper หรือว่า Ender Creeper นั่นเองนะครับผมหน้าก็โอเคนะเอาเฮีย <laughs> ไม่ใช่แมงวันวาร์ปนะครับผมนะก็ความสามารถของมันก็คือวิ่งไวนะฮะวิ่งไวแล้วก็ระเบิดแรงขึ้นหรือว่าอะไรไงผมก็ยังไม่รู้นะครับผมนะซึ่งผมลงแล้วผมก็มารีวิวเลยนะครับผมนะก็ความสามารถต่อไปนะอย่างที่เห็นนะมันวาร์ปได้นะครับผมนะก็ไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่แม่งน่ากลัวชิบหายเลยนะครับผมนะก็สำหรับการฆ่ามันนะฮะจะได้อะไรไหมก็ไม่ได้อะไรนะครับผมนะก็ มันแลดูมันจะโหดไป <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งดูเหมือนแม่งมันโหดขึ้นไงก็ไม่รู้แบบป่าเถื่อนขึ้นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะ โอ้โห แม่งโคตรโหดฆ่าแม่งไอ้เหี้ยเอาอยู่บนโลกไม่ได้นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมด Survival ดูนะว่ามันจะ ระเบิดแรงหรือไม่หรือว่าจะทำการวาร์ปมาหาเราแล้วก็ระเบิดต่อหน้าต่อตาหรือเป็นไงเราก็ต้องไปดูกันนะครับผมนะ เอาดิโอเคนะฮะ ไอ้เหี้ยกลัวตายไหม นั่นไงไอ้สัตว์ว่าแล้วมันวาร์ปมาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มีคนไวไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยมันตีไปโดนไอ้สัตว์ เหี้ยมันโคตรโหดเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งดูระเบิดโคตรแรงไอ้เหี้ย นะก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจของผมนะคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายโอ้โหไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย